สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะฮะเป็นงาน Ichiban KUJI นะฮะกับตัวนี้คือรางวัล last one นั่นเองก็คือมังกรในภาค GT นั่นเองฮะจะเป็นตัวสีแดงนะครับส่วนยังไงเรามาดูกันดีกว่าอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนี่ ตัวนี้เป็นด้านข้าง ตัวนี้เป็นด้านหลัง ตัวนี้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะโอ้โหกล่องใหญ่แล้วก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะอันนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องแบบหูหิ้วนะฮะนี่ โอเคเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา โอ้ยแค่แกะก็เหนื่อย ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นพลาสติกใสเหมือนกันนะฮะแบบนี้นี่ อึ๊บ เอามาแกะดูกันดีกว่า ตัวนี้ก็คือมาเป็นมังกรตัวเดียวโดดๆนะฮะอยู่ในพลาสติกแบบนี้ส่วนที่แยกมาก็คือจะมีหนวดนะฮะแบบนี้นี่แล้วเราตัดรอไว้เลยแล้วกันนะ นี่ แล้วก็ตัวอื่นก็คือจะเป็นปกตินะฮะห่อพลาสติกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราแกะดูข้างในดีกว่ามา ตัวนี้ก็คือจะห่อพลาสติกคลุม สติ๊กออเทปไว้อีกทีนึงนะฮะตัวมังกรก็จะมีพลาสติกห่ออีกทีนึงนะฮะแบบนี้ นี่อึ๊บแต่เรานักอยู่อึ๊บ มีเสาค้ำนะฮะแล้วก็จะห่อพลาสติกไว้ด้วย เดี๋ยวเราไม่เอาออกแล้วกันเอาไว้อย่างนั้นเลย ทึบ ครับ ทีเนี้ยตัวมังกรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ทรงมันเนี่ยจะเหมือนกับตัวของมังกรเขียวเลย นะฮะคือมันเหมือนกันเลยแต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนกันคือจะเป็นช่วงหัวนะฮะตัวหน้าตัวเขาแล้วก็ตัวคีบบางจุดบางอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันแต่ว่าสีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะสีอันนึงแต่ส่วนต่างๆโดยรอบโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดมังกรนะฮะแบบนี้อ่ะลองหมุนที่พื้นให้เลยแล้วกัน นะฮะก็คือจะลงเป็นตัวเกล็ดเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีแดงนะฮะลงขี้เป็นสีเหลือง นะฮะทั้งหมดแต่ว่าตัวท้องเนี่ย จะเป็นชมพูเหมือนชมพูอ่อนนะครับอยู่บนเมฆเหมือนกันแบบนี้นี่ แล้วก็จะตัดไฮไลท์สีดำทั้งตัวเลยนะฮะ คือจะมีทุกส่วนเลย ตัวหน้ามังกรก็คือจะมีเขาที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตัวลิ้นจะเป็นสีม่วงตาเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีตรงมือเนี่ย ก็จะมีเหมือนครีบเกล็ดเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ มือจะมีคู่เดียวนะครับข้างล่างจะไม่มีแล้ว นี่รายละเอียดตรงนี้มีเสาติดมาให้แล้วห่อพลาสติกไว้ด้วยแต่ว่าตัวนี้คือมันไม่ได้ติดกันนะฮะคือเปิดแล้วดึงออกได้ นี่ โดยรวมประมาณนี้ทีนี้เขาจะแยกหนวดนี่ มาให้2เส้น เดี๋ยวเราประกอบดูเลยแล้วกัน ปึ๊บ นี่ หนวด2เส้นนะฮะก็คือติดที่ด้านล่างมังกร นะฮะปึ๊บ อ๋อ มันมีอะไรหรอ ไม่ได้มีแค่หนวดหรอ ก็มีแค่หนวดนี่ <laughs> มันจะมีจมูก รูจมูกเหรอแล้วทำไมมีข้างล่างด้วย อ๋อตัวนี้ ติดข้างล่างนะฮะใต้คางนะฮะจมูกตรงนี้ ไม่ใช่ของมันเนาะ ไม่ใช่นะฮะตัวนี้ แล้วทำไมไปอยู่ด้านข้าง นี่มันจะมีเดือย เขาเรียกว่าอะไรเดือยบนกับเดือยล่างนะฮะให้เราใส่ นี่โอ้ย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  นี่ โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ หรือยังไงอ่ะน่าจะประมาณนี้นี่ ก็คือจะเป็นหนวดเงี้ยวๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูเดี๋ยววันนี้ดีกว่า นี่ ชุบ รายละเอียดถือว่าดีเลยนะฮะ หนวดผมใส่ผิดป่ะเนี่ย <laughs> ใช่อยู่ออกข้างอย่างเงี้ยแหละ หนวดจะใส่ใต้คางนะฮะออกด้านข้างแบบนี้นี่ รายละเอียดถือว่าจะค่อนข้างเหมือนกับมังกรเขียวแต่แค่เปลี่ยนสีเอาแค่นั้นเลยผมว่ากับเปลี่ยนหน้านะฮะช่วงนั้นส่วนความสูงเนี่ย ถ้าวัดจนถึงปลายเขาเลยเนี่ย มันจะอยู่ที่36เซนนะฮะ ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะอยู่ที่36เซนนะฮะตรงนี้ถึงปลายเขาตรงนี้ก็คือตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะถ้าใครมีทั้งเชนลอนโปลุนก้าแล้วก็ตัวนี้ก็น่าห้ามพลาดนะฮะอีกตัวหนึ่งจากภาค GT ทีเนี้ย ผมว่าภาคซูเปอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดที่จะออกมาอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> มันต้องมีแล้วมั้งให้ครบออกมาแบบ4ตัวเลยอ่ะไม่แน่นะฮะน่าจะมาด้วย โอเคอันนี้เราก็เอามาให้ดูกันนะฮะรีวิวกันให้ดูกับ Ichiban KUJI ตัว Last One กับมังกรของภาค GT นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมไปลองเล่นอันนี้ต้องเรียกว่าต้องไปเหมานะฮะกับสลากของ Ichiban นั่นเองถ้าใครชอบนะฮะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ